สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 542 สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับพี่ๆครับ วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับ ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี 789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มในการตัดสินใจพี่ๆก็บอกน้องได้เลยแจ้งน้องได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการครับพี่ๆแล้วก็ถ้าพี่ๆเพิ่งเข้ามารบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็พี่ๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์ของพี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วพี่ๆจะได้กดเข้ามาได้รับชมอย่างทันท่วงทีนะพี่ๆเนาะพี่ๆเนาะจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้ครับพี่ๆครับแล้วก็ถ้าพี่ๆกดติดตามไม่ได้หรือกดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับพี่ๆครับเรามาเจอกันที่นี่เลยที่ช่องเฮงดีพระบ้านนะครับพี่ๆพระบ้านๆราคาถูกๆมีลงทุกๆวันครับพี่ๆครับ เน้นย้ำเลยว่ามีลงทุกๆวันครับพี่ๆตี 5และ4โมงเย็นมี2ช่วงเวลานะพี่น้องมีตี 5และ4โมงเย็นเรามาเจอกันที่นี่เฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับแล้ววันนี้เช้าๆวันพฤหัสแบบนี้มีพระพอสมควรครับพี่ๆครับประมาณ33รายการนะพี่เนาะมีประมาณ33รายการประมาณนี้ครับพี่ๆไม่มากไม่มายนะพี่เนาะประมาณนี้พอสมควรพอดีพอดีอย่างนี้ครับพี่ๆเริ่มต้นรายการแรกเลยดีกว่าครับพี่ๆครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่ๆเริ่มต้นรายการแรกเลยดีกว่านะพี่ๆเนาะเริ่มต้นรายการแรกเลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับขอน้องขยับกล้องนิดนึงนี่พระสวยๆเพียบๆเลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับ รายการที่1ครับพี่ๆเปิดประเดิมรายการที่1จะเป็น พระผงแบบนี้ครับพี่ๆพระผงแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้พี่ๆสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมแข้งหมอนแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยดีนะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะเอา300บาท รายการที่1เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่2ครับพี่ๆพระปิดตาจัมโบ้แบบนี้พี่ๆลองดูนี่น่าจะเป็นจัมโบ้2หรือเปล่านะพี่เนาะลองดูแบบนี้พี่ๆผมจำไม่ได้ว่ายันตีเนี่ยเป็นจัมโบ้1หรือจัมโบ้2นะพี่เนาะแบบนี้แต่ว่าได้ความเก่าสวยงามดีแบบนี้แล้วเลี่ยมคลาสสิกวินเทจมาเลยพี่ๆลองดูเส้นเกษาเต็มๆแบบนี้พี่ๆครับเส้นเกษาเต็มๆแบบนี้เลยนี่อุดตะกรุด1ดอกแบบนี้อุดตะกรุด1ดอกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูในเส้นเกษาเต็มเลยครับพี่ๆครับเส้นเกษาเต็มเลยแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เก่าดีสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะแบบนี้รายการที่2เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่3ครับพี่ๆแม่นางกวักแบบนี้ครับพี่ๆแม่นางกวักหลวงพ่อเต๋คงทองแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยครับพี่ๆนี่ดูนะเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ดูเก่าดีสวยดีมีการทาทองพี่ๆครับมีการทาสีทองพี่น้องลงสีทองแบบนี้นี่เราลองดูครับพี่ๆแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้เนื้อดินเผาพี่ๆครับเนื้อดินเผาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูอันนี้เขาทาสีทองใต้ฐานด้วยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยเก่าดีสวยดีแบบนี้แม่นางกวักหลวงพ่อเต๋คงทองแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่3เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆซุ้มระฆังครับพี่ๆครับซุ้มระฆังนะพี่น้องแบบนี้เลยพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆนี่เนื้อผง จุ่มรักแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ๆครับเนื้อผงจุ่มรักแบบนี้แล้วด้านหน้ามีการปิดทองสวยๆปิดทองแห้งๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆปิดทองแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีสวยดีซุ้มระฆังแบบนี้พี่ๆหลวงปู่บุญนะพี่น้องหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยอันนี้เขาจุ่มรักมาเลยพี่ๆครับเก่าดีแบบนี้รายการที่4ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่5หลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูเก่าดีสวยดีแล้วมีการถักเชือกด้านในแบบนี้พี่ๆครับนี่ดูถักเชือกด้านในแบบนี้คลาสสิกสุดๆครับพี่ๆต้องบอกว่าคลาสสิกสุดๆนะพี่น้องแบบนี้ลองดูเลยพี่ๆครับนี่เลยหลวงปู่ทวดแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆเก่าๆสวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้มีการถักลวดอยู่ข้างในนะพี่น้องถักลวดด้านในแบบนี้แล้วเลี่ยมพลาสติกอีกหนึ่งทีครับพี่ๆแบบนี้นะพี่น้องตรงเนี้ยเหมือนเนื้อเขาเหมือนเขายุบไปนิดนึงนะพี่น้องเหมือนเขายุบไปนิดนึงครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดแบบนี้พี่ๆโอ้โหเก่าจัดสวยจริงจริงๆแบบนี้ครับพี่ๆนี่ถักลวดนะพี่น้องแล้วก็เลี่ยมพลาสติกข้างนอกแบบนี้รายการที่5ถ้าพี่ๆท่านใดชอบหลวงปู่ทวดเก่าๆแห้งๆแบบนี้แล้วถักลวดมาแบบเข้มขลังมากๆครับพี่ๆครับเอา500บาท อย่างนี้เอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆพระกำแพงซุ้มกอพระกำแพงซุ้มกอแบบนี้เก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูเนี่ยพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เลยว่านมะขามเต็มๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยเนื้อแบบดูโซนมะขามเปียกครับพี่ๆหนึบๆเลยเนาะพี่ๆเนาะละเอียดหนึบๆแบบนี้เลยเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหเก่าดีสวยดีแบบนี้รายการที่6เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมาพี่ๆลองดูเหรียญหลวงพ่อเต๋วัดคงทองแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ลองดูหลวงพ่อเต๋วัดคงทองหลวงพ่อเต๋คงทองพี่ๆหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะพี่น้องแบบนี้ต้องขออภัยพี่ๆแม่พูดผิดพูดถูกไปเลยพี่ๆครับวัดสามงามจังหวัดนครปฐมแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยนี่ มาคู่กันเลยครับพี่ๆครับมาคู่กับแม่นางกวักแบบนี้เลยพี่ๆได้มาคู่กันแบบนี้เลยครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องแบบนี้เหรียญพ่อเต๋เผื่อพี่ๆท่านใดชอบสวยงามดีครับพี่ๆพระบ้านๆเก่าๆผิวพรรณอาจจะดูแบบบ้านๆนิดนึงนะพี่น้องผิวพรรณอาจจะดูบ้านๆนิดนึงแบบนี้แต่ยังดูสวยงามดีครับพี่ๆยังดูรายละเอียดยังดูสวยงามคมชัดดีแบบนี้พี่ๆครับสวยงามคมชัดดีแบบนี้หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามจังหวัดนครปฐมแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยแล้วรายการที่7แบบนี้เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่8ครับพี่ๆรายการที่8จะเป็นเจ้าสัวครับพี่ๆครับเจ้าสัวแบบนี้พี่ๆลองดูรอยจานด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆโอ้โหดูรอยจานแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้เจ้าสัวครับพี่ๆครับเจ้าสัวแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่โอ้โหดูเปียกทองนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้หลังรอยจานเต็มๆครับพี่ๆครับหลังรอยจานเต็มๆแบบนี้เลยอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับณชาลีติแบบนี้หัวใจพระศิวลีนะพี่น้องลองดูรายการที่8เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่9ครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆเสมาหลวงปู่ทวดรุ่น3แบบนี้เปียกทองสวยๆพี่ๆต้องบอกว่าเปียกทองสวยงามมากๆสวยจริงๆพี่ๆครับแบบนี้เลยเสมาหลวงปู่ทวดแบบนี้สวยๆรุ่น3นะพี่น้องรุ่น3แบบนี้พี่ๆลองดูนี่ดูตัวตัดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยสวยๆแบบนี้นี่เลยครับพี่ๆหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมแบบนี้พี่ๆลองดูพระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทิมแบบนี้สวยๆคมๆแบบนี้ครับพี่ๆเปียกทองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูอย่างนี้รายการที่9เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับเอา500บาท หลวงปู่ทวดรุ่น3แบบนี้เอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆรายการที่10พ่อพุ่มพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหดูเนี่ยครับพี่ๆลองดูเนาะกระไหลทองกระไหลเงินสวยๆนะครับพี่ๆครับกระไหลเงินสวยๆแบบนี้เลยพ่อพุ่มแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยห่วงเชื่อมนะพี่น้องห่วงเชื่อมแบบนี้ข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับพระบ้านๆสวยงามดีแบบนี้พระบ้านๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่พ่อพุ่มแบบนี้พี่ๆพ่อพุ่มนี่วัดบางโคนอกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยดีแบบนี้กระไหลเงินรายการที่10เอา400บาท เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่11ครับพี่ๆนี่เลยปกใบมะขามแบบนี้โอ้โหดูครับพี่ๆกระไหลทองนะพี่เนาะปกใบมะขามหลวงปู่ทิมแบบนี้มาพร้อมตลับ1ใบครับพี่ๆลองดูเลยแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีมีมาพร้อมตลับ1ใบแล้วพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเอาไปให้เด็กๆคล้องได้ผู้ใหญ่คล้องดีเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ปกใบมะขามหลวงปู่ทิมแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่11เอา600บาท นี่อย่างนี้เอา600บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่12ครับพี่ๆรายการที่12หลวงปู่ทวดเม็ดแตงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูสวยงามดีปี06หน้าผาก4เส้นหนังสือเลยหูแบบนี้ราชินีเม็ดแตงครับพี่ๆมีตลับให้1ใบด้านหลังเป็น พระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทิมอีกหนึ่งรายการแล้วครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะสุดยอดพระนิรันตรายครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่ทวดพี่ๆเด็กของได้ผู้ใหญ่ของดีเล็กๆขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดจริงๆครับพี่ๆครับองค์เล็กๆแต่พุทธคุณไม่เคยเล็กตามครับพี่ๆครับแบบนี้เลยลองดูรายการที่12เอา700บาท อย่างนี้เอา700บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่13ครับพี่ๆเสมาหลวงปู่ทิมแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าๆมีตลับให้1ใบครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้เนื้อหาเก่าๆทองแดงเก่าๆแบบนี้พี่ๆครับทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยต่อโค้ดตัวนะ1ตัวนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่หลังยันคมชัดดีหลังยันคมชัดดีครับพี่ๆครับที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบมีตลับ1ใบให้เลยครับพี่ๆมีตลับ1ใบให้เลยครับพี่ๆแบบนี้เอาไปขึ้นคอได้เลยรายการที่13เอา600บาท อย่างนี้เอา600บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่14ครับพี่ๆเหรียญหล่อพรม พระเหนือพรมนะพี่น้องพระเหนือพรมหลวงปู่ดูวัดสแกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เลยเก่าดีสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ดูวัดสแกตลับเก่าๆ1ใบแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับรายการที่14พี่ๆรายการที่14แบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเหรียญหล่อพรมพระเหนือพรมนะพี่น้องหลวงปู่ดูแบบนี้ครับพี่ๆลองดูในดูเก่าๆเลยครับพี่ๆหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลังยันคมชัดลึกดีครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่14เอา500บาท อย่างนี้เอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆโอ้โหดูพี่ๆลองดูนี่เหรียญหล่อแซยึดแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงพ่อแฉ่งใช่ไหมพี่หลวงพ่อแฉ่งนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยสวยอุ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่หลวงพ่อแฉ่งนะหลวงปู่รอดหลวงปู่รอดพี่ๆหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเดี๋ยวดูนี่ดูโลหะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆโอ้โหเก่ากึกผิวหิ่งๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่โอ้โหงานแซยิดนะพี่น้องแบบนี้ตัวขระตัวยันคมชัดดีพี่ๆด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้แล้วก็มีรอยจานนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โห เก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆแบบนี้สวยงามเข้มขลังดีครับพี่ๆสวยงามเข้มขลังดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่16ครับพี่ๆครับรายการที่16ใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเก่าๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้ใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆปีพศประมาณ2460ถึง2470โดยประมาณนะพี่น้องแบบนี้รอเก่าๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆนี่ดูนะเหรียญกำลังน่ารักดีครับพี่ๆครับพี่ๆครับแบบนี้เลยรายการที่16เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่17จะเป็นหลวงพ่อเดิมพี่ๆนี่น่าจะเป็นชาร์ปรถไฟหรือเปล่าพี่น้องตะกั่วชาร์ปรถไฟแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยหลวงพ่อเดิมหนองหลวงแบบนี้เอ้ยไม่ใช่หนองหลวงสิหลวงพ่อเดิมอันนี้ไม่ทราบที่นะพี่น้องไม่ทราบที่แบบนี้แต่พิมพ์ทรงคล้ายๆหนองหลวงครับพี่ๆแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆออกเป็นแบบชาร์ปรถไฟแบบนี้ตะกั่วเก่าๆออกเป็นชาร์ปรถไฟแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีตะกั่วเก่าๆหลวงพ่อเดิมแบบนี้ไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแบบนี้รายการที่17เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่18ครับพี่ๆพ่อไปพี่ๆจอบใหญ่พ่อไปแบบนี้เก่าๆเลยพี่ๆลองดูนี่ดูโอ้โหดูโลหะครับพี่ๆครับแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมเอ่ยนะพี่น้องลองดูพี่ๆโลหะเก่าๆแบบนี้โลหะเก่าๆกึกๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูจอบใหญ่หลวงพ่อไปแบบนี้วัดกำแพงนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีสวยดีลองดูโลหะครับพี่ๆครับนี่ขึ้นตามุ้งแบบนี้เลยพี่ๆขึ้นตามุ้งแบบนี้เลยลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่18เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่19พี่ๆ10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยผิวหิ่ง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 บ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยพี่ๆนี่พระหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่น้องแบบนี้10ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้ครับพี่ๆหล่อเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี2512ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีครับพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนี่ยดูเก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่19เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นพี่ๆครับลองดูพี่ๆรายการต่อมารายการที่20พี่ๆโอ้โหนี่เลยพี่ๆลองดูนี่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 อะไรนะพี่นะ ลืมชื่อไปแล้ว พ่อวัดบ้านแหลมใช่ไหมพี่ใช่ใช่ใช่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมแบบนี้พี่ๆลองดูนี่สวยดีครับพี่ๆครับโลหะเก่าๆหิ่งๆบ้านๆได้มาเหมือนกันเลยพี่ๆได้มาคู่กันเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีนะครับพี่พระโซนทางนั้นเลยครับพี่ๆลองดูนี่โซนเดียวกันเลยพี่ๆเขาเรียกโซนอะไรนะโซนตะวันออกหรือโซนตะวันตกนะพี่เนาะแบบนี้นครปฐมอะไรทำนองนี้ครับพี่ๆครับลองดูเลยครับพี่ๆอันนี้จะอยู่ทางโซนสมุทรสงครามสมุทรสาครนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแบบนี้เก่าๆสวยงามดีแล้วพี่ลองดูโลหะครับพี่ๆครับนี่ดูโลหะเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆโลหะเก่าๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่20เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่21ครับพี่ๆครับนี่พระปิดตาแบบนี้ไม่ทราบที่พี่ๆลองดูนี่คล้ายๆหลวงปู่เอี่ยมนะพี่น้องคล้ายๆหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้ใช่ไหมเอ่ยพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะพี่น้องแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับนี่เลยเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆออกเนื้อสำริดนะพี่น้องออกเนื้อสำริดแบบนี้เก่าดีสวยดีเป็นพิมพ์พระปิดตาครับพี่ๆครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระปิดตาอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆแต่อันนี้จะเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่เนาะเป็นเนื้อเมฆพัดแบบนี้มีการปิดทองมาด้วยครับพี่ๆมีการปิดทองมานิดนึงแบบนี้เนี่ยยังมีคราบปิดทองยังติดอยู่ครับพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูไม่ทราบที่พระปิดตาไม่ทราบที่แบบนี้สวยงามดีเป็นเนื้อเมฆพัดครับพี่ๆครับเก่าดีแบบนี้รายการที่22เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่23ครับพี่ๆครับนี่เลยพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเหมือนกันเลยครับพี่ๆลองดูแต่นี้จะเป็นแบบเหมือนพิมพ์ เขาเรียกอะไรพี่พิมพ์แบบคนนั่งเลยเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยครับพี่ๆเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่อ๋อไม่ใช่เนื้อเมฆพัดสิเนื้อสำริดครับพี่ๆครับเนื้อสำริดแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูเนื้อสำริดแบบนี้แต่แบบออกแก่จัดๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะอุดมวลสารแบบนี้ครับพี่ๆด้านใต้ฐานอุดมวลสารแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนี่ยครับพี่ๆลองดูเนี่ยเนื้อสำริดเลยครับพี่ๆเนื้อสำริดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเข้มขลังดีนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่23เอา300บาท ไม่ทราบที่แบบนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆตะกั่วเก่าๆหลังยันใบพัดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่หลังยันใบพัดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าหาค่อนข้างยากนะครับพี่ๆต้องบอกได้เลยว่าหาได้ค่อนข้างยากเลยครับพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยพระปิดตาหลังยันใบพัดเนื้อตะกั่วแบบนี้หลวงพ่อเดิมพุทธสโลพี่ๆลองดูพี่ๆหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่น้องแบบนี้รายการที่24เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่25ครับพี่ๆรายการที่25นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเสียนแหลม2หน้าแบบนี้ครับพี่ๆเสียนแหลมพิมพ์2หน้าแบบนี้หลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่ๆลองดูเนี่ยดูตะกั่วเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับตะกั่วเก่าๆแบบนี้เสียนแหลมนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆเสียนแหลมพิมพ์2หน้าแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าๆเลยครับพี่ๆนี่หลวงพ่อเนียมวัดน้อยแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆสนิมแดงขึ้นนิดๆแบบนี้นะพี่น้องกำลังคลาสสิกดีรายการที่25เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่26ครับพี่ๆเป็นพระหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้พี่ๆคลาสสิกดีพี่ๆคลาสสิกดีเข้มขลังดีนะพี่เนาะแบบนี้เก่าดีสวยงามดีแบบนี้พี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อเงินเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้พิมพ์ทรงสวยงามองค์อ้วนล่ำแบบนี้เลยพี่ๆโอ้โหอ้วนล่ำจัดๆเลยแล้วพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับรายการที่26เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่27ครับพี่ๆครับ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะพี่ๆนะ โอ้โหกริ่งดังฟังชัดครับพี่ๆคอแอลอัปปาก้าแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงพ่อเงินปี15คอแอลอัปปาก้าแบบนี้เก่าๆสวยๆหูพับแบบนี้เลยพี่ๆใต้ฐานที่สำคัญใต้ฐานต่อโค้ดเต็มๆพี่ๆ1415อุดด้วยทองเหลืองแบบนี้แล้วกริ่งดังฟังชัด แบบนี้เลยครับพี่ๆกริ่งดังกังวานไปเลยพี่ๆ3บ้าน8บ้านได้ยินแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหดูเม็ดที่หัวตาแล้วพี่ดูในเส้นรอยขีดที่ในซอกสังคติแบบนี้ด้วยเนาะลองดูพี่ๆครับยาขัดเดิมๆยังเกาะติดอยู่ครับพี่ๆครับคราบยาขัดเดิมๆยังเกาะติดอยู่เลยครับพี่ๆองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆพี่ๆสวยงามจริงๆแบบนี้หูพับแบบนี้พี่ๆหลังหูพับแบบนี้นะพี่เนาะลองดูพี่ๆครับเก่าดีเลยแบบนี้หลวงพ่อเงินปี1415แบบนี้พี่ๆเนื้ออัลปาก้าสวยๆกลิ่งดังลั่นทุ่งกิ่งดังลั่นบ้านแบบนี้ลองดู นี่ดังดีครับพี่ๆแบบนี้นะพี่เนาะดูรอยตะไบที่ซอกแขนแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูคลาสสิกดีนะพี่น้องแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่27เอา800บาท อย่างนี้เอา800บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆรายการต่อมารายการที่28ครับพี่ๆครับรายการที่28จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมเนี่ยพี่ๆพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมแบบนี้เก่าๆสวยๆมาพร้อมตลับ1ใบแบบนี้พี่ๆครับมาพร้อมตลับ1ใบแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้แหมไม่อยากดึงเลยเดี๋ยวเล็บฉีกครับพี่ๆเดี๋ยวเล็บฉีกนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูพี่ๆครับนี่เลยพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ต่อโค้ดอยู่ข้างในนะพี่เนาะต่อโค้ดอยู่ข้างในแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับมีตลับให้1ใบเดี๋ยวน้องหาห่วงใส่ให้นะพี่ๆนะรายการที่28เอา500บาท อย่างนี้เอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆบอกเลยว่าวันนี้ไปไวๆนิดนึงครับพี่ๆไปไวๆนิดนึงนะพี่เนาะต้องประกาศขอประทานอภัยด้วยครับพี่ๆไปไวนิดนึงนะพี่ๆนะแต่ว่าพี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยพี่ๆยินดีให้บริการครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่29ครับพี่ๆเบี้ยแก้แบบนี้เก่าๆเลยครับพี่ๆครับเบี้ยแก้เก่าๆแบบนี้นี่จานยันแบบนี้ครับพี่ๆหลวงปู่ศุขใช่ไหมพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ยันประจำตัวหลวงปู่ศุขแบบนี้ ประหลอดเต็มๆพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยพี่ๆครับประหลอดเต็มๆแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูถักลวดด้วยนะพี่เนาะใต้ฐานเขาอุดด้วยแผ่นตะกั่วพี่ๆแล้วมีรอยจานแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้เบี้ยแก้เก่าๆรายการที่29เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่30ครับพี่ๆใกล้จะหมดแล้วนะพี่ๆนะรีบตัดสินใจครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆนี่เลยหลวงพ่อเงินพระราชธรรมพรแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ๆรูปถ่ายอัดกรอบกระจกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้เก่าดีสวยดีหลังยันแบบนี้ยันประจำตัวยันครูประจำตัวแบบนี้ของหลวงพ่อเงินเลยพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะลองดูพี่ๆประหลอดท่วมๆแบบนี้พระโอ้โหดูรูปถ่ายประหลอดท่วมๆแบบนี้พระราชธรรมพรแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบรายการที่30เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่31ครับพี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆเหรียญบาทเหรียญบาทแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยหลวงปู่ทิมพี่ๆนี่ดูต่อโค้ชเฉลิมพลต่อโค้ดศาลาแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆครับนี่เลยเหรียญ1บาทเก่าๆแบบนี้นะพี่น้องเก่าดีสวยดีรายการที่31เนี่ยต่อโค้ดศาลาแล้วก็ต่อคำว่าเฉลิมพลแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่เฉลิมพลนะพี่น้องแล้วก็มีศาลาแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับรายการที่31เอา300บาท รายการต่อมารายการรองสุดท้ายรายการที่32ครับพี่ๆครับวันนี้ไปไวนิดนึงครับพี่ๆวันนี้ไปไวนิดนึงเดี๋ยวน้องเฉลยให้ฟังนะพี่ๆนะว่าทำไมเราถึงไปไวขนาดนี้ครับพี่ๆต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆด้วยครับพี่ๆครับนี่เลยอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรพี่น้ำเต้านะพี่น้องน้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าดูดทรัพย์แบบนี้หลวงพ่อสดครับพี่ๆครับวัดปากน้ำภาษีเจริญด้านในส่องเข้าไปจะเห็นเป็นรูปหลวงพ่อนั่งอยู่โต๊ะหน้าโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้ครับพี่ๆครับสีเขียวเหนียวซับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆนี่เอาไปห้อยได้เลยพี่ๆเอาไปห้อยติดตัวไปห้อยที่รถเอาไปห้อยที่ ที่ร้านค้าได้เลยเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ๆน้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าดูดทรัพย์แบบนี้หลวงพ่อสดครับพี่ๆครับนี่ชอบเงินสดพี่ๆบอกว่าชอบเงินสดแบบนี้จัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีเอา400บาท สีเขียวเหนียวซับแบบนี้พี่ๆน้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าดูดซับหลวงพ่อสดนะพี่น้องวัดปากน้ำภาษีเจริญแบบนี้เอา400บาทเท่านั้นนะพี่ๆครับรายการสุดท้ายรายการที่33พี่ๆลองดูในโอ้โหดูรูปถ่ายบานนี้ผมบอกได้เลยว่า สุดจริงๆพี่ๆครับสุดจริงๆได้มาบ้านๆเก่าๆแบบนี้ผมได้เห็นแล้วขนลุกครับพี่ๆครับต้องบอกว่าขนลุกเลยครับพี่ๆไม่เจอเลยพี่ๆต้องบอกว่าไม่เจอเลยนะพี่น้องแบบนี้เป็นรูปถ่ายพี่ๆครับรูปถ่ายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบนี้ได้ความเก่ามาเต็มๆพี่ๆลองดูได้ความเก่ามาเต็มๆแบบนี้พี่ๆลองดูดูเก่าจัดสวยจริงแบบนี้แล้วเลี่ยมพลาสติกแบบเก่ากึกครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเลี่ยมพลาสติกมาได้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เนี่ยพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะจัดไปครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้พี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นรูปถ่ายหลังพัดยศหลวงปู่สุขแบบนี้เลี่ยมพลาสติกเก่าๆพี่ๆลองดูรายการที่33เอา500บาท รูปถ่ายหลวงปู่สุขพี่ๆสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าสวยงามจริงๆแล้วผมบอกได้เลยว่าหาไม่ได้แล้วครับพี่ๆครับนานๆจะเจอทีผมว่าบานเนี้ยตั้งแต่เช่าพระมานะครับพี่ๆองค์เนี้ยใบเนี้ยพี่ๆรูปใบเนี้ยพี่ๆเป็นรูปที่2ที่ได้รับมาเองครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการสุดท้ายรายการที่33เอา500บาท เอาประมาณนี้พี่ๆวันนี้สัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้คลิป EP 542น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะพี่น้องวันนี้กระชับฉับไวนิดนึงครับพี่ๆต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับพอดีว่า <laughs> เจ้าตัวเล็กเข้าโรงพยาบาลครับพี่ๆครับผมต้องไปเฝ้าลูกต่อนะพี่เนาะอาจจะไปไวนิดนึงครับพี่ๆตอนเย็นไม่มีนะพี่ๆนะวันนี้ของงดตอนเย็น1คลิปนะพี่ๆเนาะวันนี้มีวันนี้ตอนเช้า1คลิปพี่ๆแล้วเรามาเจอกันครับพี่ๆครับวันพรุ่งนี้เลยวันศุกร์เรามาเจอกันเหมือนเช่นเคยครับพี่ๆครับตี 5และ4โมงเย็นมี2คลิปนะพี่ๆเนาะวันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยในความฉุกละหุกจริงๆครับพี่ๆครับต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆพี่ๆวันนี้รีบกลับมาอัดคลิปให้กับพี่ๆเลยครับพี่ๆพอดีเดี๋ยวต้องไปเฝ้าเจ้าตัวเล็กต่อนะครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ